ที่อยู่ที่อาศัยเจ้าที่แรง หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตา ปัดกวาดให้สะอาดจะได้มีโชคมีชัย ไปอยู่ที่ไหน ก็ทำความสะอาดที่นั่น แล้วก็หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตา เกิดวันอังคารเดือน 2 เดือน 9 ปีเถาะจอ วันจันทร์เดือน 3 เดือน 10 ปีเถาะจอ วันอาทิตย์เดือน 4 เดือน 11 ปีเถาะจอ วันพุธเดือน 2 เดือน 9 ปีขาลกา วันอาทิตย์เดือน 1 เดือน 8 ปีมะเมีย วันจันทร์เดือน 4 เดือน 11 ปีขานปีละกา วันจันทร์เดือน 1 เดือน 8 มะเสง วันจันทร์เดือน 2 เดือน 9 ปีมะโรงกุล วันอาทิตย์เดือน 3 เดือน 10 ปีมะโรงกุล วันอาทิตย์เดือน 2 เดือน 9 ปีมะเสง วันอังคารเดือน 3 เดือน 10 ปีขานละกา วันอังคารเดือน 1 เดือน 8 ปีมะโรงกุล อันนี้สำหรับ ดวงชะตาของใครนะ ที่เกิดวันเวลาดังกล่าว ถ้าไปอยู่ที่ไหนให้หมั่นสวดมนต์นะแผ่เมตตา ปัดกวาดให้สะอาดจะได้มีโชคมีชัยจากสถานที่เราอยู่ที่อาศัยนะ ขอบคุณนะครับ